และเสียงที่เธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจฉันคนนี้
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้พามาพบกับบ้านพักอาศัยคอนกรีตเสริมเหล็ก
ที่มันดังเป็นชื่อเธอและรักข้างในที่มี
ชั้นครึ่งสไตล์โมเดิร์น
ล้น
3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถงนะคะ ใต้ถุนโล่งนะคะ สามารถจอดรถยนต์ได้ค่ะ
แล้วสองเราสบตากัน
เรามีบริการรับสร้างบ้านครบวงจรนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ บริการเขียนแบบแปลนก่อสร้าง ประเมินราคา BOQ สำรวจหน้างานเสนอราคาฟรี พร้อมพาลูกค้ายื่นขอสินเชื่อธนาคารนะคะ ยื่นขออนุญาตก่อสร้างที่อบต.หรือเทศบาลฟรีนะคะ ทีมงานช่างมืออาชีพสร้างตามหลักวิศวกรรม คุมงบการก่อสร้างได้ราคาตามงบของลูกค้า วัสดุอุปกรณ์คุณภาพดี รับประกันโครงสร้างค่ะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่ต้องการสร้างบ้านสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ให้บริการปรึกษาฟรีให้คำแนะนำฟรีนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ